เรื่องของการรื้อนะครับซากตึกสตง.ที่ถล่มเช้านี้เนี่ยเขาบอกว่าลดยอดความสูงเหลือ 14 เมตรนะครับเตรียมปรับแผนให้เจ้าหน้าที่เพิ่มถังแก๊สเพิ่มถังออกซิเจนเข้าสู่พื้นที่แล้วก็เร่งค้นหาผู้สูญหายพร้อมส่งสำนักอนามัยฆ่าเชื้อก่อนระบายน้ำฝนที่กักขังเนี่ยออกนะครับเรื่องนี้ถูกเปิดเผยทางด้านรองศาสตราจารย์ทวิดากมลเวชนะครับรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเปิดเผยถึงความคืบหน้าการกู้ซากตึกของสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินหรือว่าสตง.แห่งใหม่ที่พังถล่มนะครับซึ่งก็บอกว่าตอนนี้สามารถลดยอดซากตึกลงมาเหลือเพียงแค่ 14 เมตรแล้วครับจากเดิมเมื่อวานนี้อยู่ที่ 16 เมตรครับ
จากที่ตั้งแต่เมื่อวานนี้ตอนเช้าที่เราบอกว่าเราลงมาได้ที่ 19 เมตรใช่ไหมคะ เมื่อวานเย็นอยู่ที่ประมาณ 16 แล้วก็เช้านี้เราอยู่ที่ 14 เมตรแล้วนะคะ ทีนี้โดยกระบวนการทำงานเนี่ยก็คือว่าเราก็พยายามทอยความสูงออกอย่างที่เห็นกัน ทีนี้ปรากฏว่าพอเรา เอาปูนออกได้ บีบปูนออกได้ก็เจอเหล็ก แล้วเหล็กตอนนี้ไม่ใช่เป็นเหล็กเส้นๆอย่างเดียวเป็นเหล็กที่ถักกันค่อนข้างเป็นแพค่ะ มันค่อนข้างลำบาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะปรับกระบวนการนิดนึงตรงที่ว่าจะให้มีทีมในการเข้าไปตัดเหล็ก โดยใช้ตัวถังแก๊สถังออกซิเจนที่เข้าไปตัดเหล็ก ทีนี้ในการตัดเหล็กเนี่ย ก็จะต้องหาพื้นที่ค่อนข้างเรียบ แล้วก็ มั่นคงหน่อยในการที่จะเอาถังวาง เพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการเวลาถ้าเอาถังเอาคนทีมเข้าตัดเนี่ย เครื่องจักรต้องหยุด เราก็วางแผนไว้ว่าช่วงหยุดของเราเนี่ยจะอยู่ช่วงประมาณตี 4ถึง7โมงเช้าช่วงหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวก็ช่วงเที่ยงถึงสักประมาณบ่าย 2อีกช่วงหนึ่งในการที่จะเข้าไปแล้วก็ทำให้เราสามารถ ทั้งเอาปูนออกเอาเหล็กออก แล้วก็ถ้าพบร่างกระบวนการตรงนี้ก็ ต้องละเอียดนิดนึงด้วย เพราะว่าตอนนี้ก็ ค่อนข้างยากในการที่จะนำร่างออกมา แล้วก็บางครั้งเราก็อาจจะพบเป็นบางส่วนก็ต้องค่อนข้าง ใช้ทีมด้วยในการสลับกันเข้าไปนะคะ
ครับส่วนฝนที่ตกเนี่ยก็บอกว่าไม่ได้เป็นอุปสรรครบกวนพื้นที่ด้านในนะครับซึ่งทางสำนักระบายน้ำได้เตรียมความพร้อมไว้แล้วโดยกั้นน้ำให้มีเส้นทางเดียวเพื่อนำไปฆ่าเชื้อให้สะอาดและโรยปูนขาวก่อนระบายน้ำออกสำหรับตัวเลขผู้เสียชีวิตตอนนี้ยังเท่าเมื่อวานคือผู้เสียชีวิตจำนวน 44 รายบาดเจ็บ 9 รายและอยู่ระหว่างการค้นหาอีก 50 รายตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ยังคงนำชิ้นส่วนเนี่ยออกมาเป็นระยะนะครับแต่ว่ากระบวนการสอบสวนทางนิติเวชต้องให้มั่นใจเพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดจึงขอให้เข้าใจว่าช่วงนี้ตัวเลขอาจจะปรับช้าหน่อยครับ
ก็อีกหนึ่งความคืบหน้านะเรื่องของการตรวจสอบการลงพื้นที่ในการเก็บพยานหลักฐาน วันนี้ค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะลงพื้นที่ไปพร้อมกับอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษนะเพื่อที่จะไป รวบรวมพยานหลักฐานในการที่จะนำไปดำเนินคดีกับบริษัท China Railway Number 10 ประเทศไทยจำกัด แล้วก็บริษัทอิตาเลียนไทยเดเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชน 2 บริษัทรับเหมานะคะที่มีประเด็นนะเรื่องของอาคารต่างๆ แล้วก็เรื่องของแบบแปลนด้วย แล้วก็อีกประเด็นเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการปลอมแปลงลายเซ็น ของวิศวกรระดับสูงในการคุมงานก่อสร้างที่ DSI นั้นรับเป็นคดีพิเศษ บางช่วงบางตอนนะคะที่พันตำรวจเอกทวีสอดส่องเนี่ยให้สัมภาษณ์เอาไว้เนี่ยคือวันนี้จะต้องมีการตรวจสอบทุกๆอย่างทั้งเรื่องของการค้นหาพยานหลักฐาน เอกสารคู่สัญญาสำคัญ ซึ่งตอนนี้แบ่งเป็นทั้งหมด 4 สัญญาด้วยกันค่ะ
เราจะต้องได้พยานบุคคล พยานวัตถุ พยานผู้เชี่ยวชาญ รวมถึงพยานเอกสารเนี่ยก็คือที่เกิดเหตุจะมีความสำคัญ วันนี้ก็เพียงแต่ว่า มาดูว่าระหว่างการทำงานที่รวบรวมหลักฐานต่างๆที่จะใช้พิสูจน์ เนื่องจากในที่นี้มันจะมีสัญญาอยู่4สัญญาที่สำคัญ สัญญาที่1คือสัญญาการจ้างออกแบบ เพราะเรื่องนี้กรมโยธาไม่ได้เป็นผู้ออกแบบให้ เขาไปจ้างออกแบบนะฮะ ซึ่งสัญญาที่2สัญญาควบคุมงานนะ สัญญาที่3อาจจะมีก็คือสัญญาการเปลี่ยนแบบ นะ ส่วนสัญญาที่4คือสัญญาการก่อสร้าง ซึ่งในอันเนี้ย เราก็จะมีเป็น กิจการร่วมค้า ระหว่างอิตาเลียนไทยกับบริษัทไชน่า10เนี่ยนะกันนะฮะ แต่ใน3สัญญาข้างหน้าเนี่ย เรา ยังต้องรวบรวมข้อเท็จจริง เพราะเมื่อวานเนี่ย ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมันเป็นทั้งส่วนของคดีพิเศษ และเป็นส่วนของเป็นเหตุประมาททำให้คนเสียชีวิตที่ตำรวจตั้งข้อหาไว้หรือไม่
ส่วนเรื่องของการปลอมแปลงลายเซ็นของนายสมเกียรติชูแสงสุขวิศวกรระดับสูงนะคะที่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีรายงานข่าวว่าเจ้าตัวเนี่ยเขาไปแจ้งความนะดำเนินคดีแล้วนะคะซึ่งก็คาดการณ์ว่าจะใช้เวลาในการตรวจสอบเนี่ยไม่เกิน 2 สัปดาห์ ก่อนที่จะนำสำนวนไปประกอบกับสำนวนนอมินีส่วนเรื่องของคดีอื่นๆเนี่ยที่ทาง DSI ยังทำไม่ได้นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเสนอราคาวัสดุต่อหน่วยงานรัฐ อันนี้อาจจะต้องรอให้ทางกระทรวงพาณิชย์ช่วยในการพิสูจน์ข้อเท็จจริง หรือแม้กระทั่งสัญญาการควบคุมงาน สัญญาการเปลี่ยนแบบ สัญญาการจ้างออกแบบเองก็ตามค่ะ
ครับ คุณผู้ชมครับวันนี้เนี่ยทางด้านฝั่งของคุณชัชวาล พรอมรธรรมนะครับกรรมการรักษาการแทนกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทขนส่งจำกัดหรือว่าบขส.นะครับก็ออกมาบอกนะครับว่าตอนนี้เนี่ยก็คาดว่าวันนี้เนี่ยจะมีผู้โดยสารเดินทางเนี่ยประมาณสัก 90,000 คนเข้ามาสู่กรุงเทพมหานครนะครับหลังจากที่หยุดช่วงเทศกาลสงกรานต์แล้วก็วันพรุ่งนี้เนี่ยครับก็จะมีการเปิดทำงานพร้อมกันแล้ว
ค่ะ
ทุกหน่วยงานเนี่ยพรุ่งนี้ 17 นะครับเมษายนก็คาดว่าตอนนี้เนี่ยก็จะต้องมีการเตรียมพร้อมจัดรถเมล์รถแท็กซี่สำหรับบริการรับส่งให้ความสะดวกกับพี่น้องประชาชนเพื่อที่จะรถโดยสารเนี่ยเข้ามาถึงปุ๊บเนี่ยนะฮะ ประชาชนก็จะทยอยเดินทางออกเนี่ยจากในส่วนของพื้นที่ได้ทันทีไม่ต้องแบบตกค้างอยู่ข้างใน
อืม ค่ะ
ในขณะที่ทางด้านคุณวีริศอมรปานผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับก็บอกว่ารฟท.ตอนนี้เนี่ยนะครับก็เตรียมการในการที่จะเสริมขบวนรถพิเศษนะครับ8ขบวนด้วยกันรองรับประชาชนเดินทางกลับเข้ากรุงเทพมหานครเน้นย้ำนะครับเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็มั่นใจไม่มีผู้โดยสารตกค้างแต่อย่างใดในขณะที่ถ้าไปดูบรรยากาศนะครับตอนนี้สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดอุทัยธานีก็บอกว่าก็มีการเตรียมเสริมรถทัวร์รถนำเที่ยวรองรับผู้โดยสารตกค้างเดินทางกลับช่วงหยุดยาวสงกรานต์พร้อมคุมเข้มตรวจวัดแอลกอฮอล์พนักงานขับรถป้องกันการเกิดอุบัติเหตุด้วยครับ
แล้วก็วันนี้นะคะที่ขาเข้ากรุงเทพนะจากนครราชสีมานะคะก็คาดการณ์นะว่า มีพี่น้องประชาชนเนี่ยจะใช้รถใช้ถนนจำนวนมากนะคะแต่ว่าเมื่อสักครู่นี้ไปดูที่เพจจสร้อยนะตอนนี้ยังโล่งค่ะคือวิ่งได้แบบโล่งๆเลยนะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเลือกใช้เส้นทางด่วนพิเศษมอเตอร์เวย์ M6 หรือว่า M6 นะคะเรียกว่าแบ่งเบาการจราจรที่มันติดขัดไปได้นะแต่ว่าช่วงเย็นๆเนี่ยหลายคนอาจจะต้องเผื่อใจสักนิดหนึ่ง
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ